ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ ตัก Channel เลยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาบอกเรื่องการที่ไม่ได้อัพคลิป ของ channel นี้นะครับ ก็พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ แถม โปรแกรมอัดแบบอัดหน้าจอ ก็คือไม่ค่อยมีไม่มีนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีนะครับ ถ้ามีแล้วคลิปกระตุก อะไรยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอพูดเรื่องการ ที่พูดเมื่อกี้ไปนะครับ ก็เข้าใจหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ ติดเรียน ทำการบ้านเยอะแถมบวกขี้เกียจด้วย ขี้เกียจนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ก็คือ โปรแกรมอัดก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเลยไม่เลยแหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คลิปนี้ ก็ขอกราบสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ